ตอนนี้อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ แถวแถวมีนบุรีค่ะ กับงานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวมาที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ต้องบอกว่า ของกิน เยอะมาก แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อ จากแต่ละ สถานที่เลยแล้วกันเนาะมา เราจะเริ่มพามาเดินตั้งแต่ ข้างหน้าเลยแล้วกันนะคะ นี่ตะกี้เห็นคนเขามุงดูกันอยู่ กายดูตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรน่ะ อุ้ย รู้จักเปล่า นี่มันหมูหันตัวเบ้อเร่อเลย หมูหันค่ะ นี่ กายครับ เดินดีๆลูก ลูกชิ้นปลากล้วย ทุเรียนภูเขาไฟ สตรอเบอรี่นะคะ
และนะคะดูก่อนได้ค่ะ
ผลไม้ ส่วนตรงนี้ก็จะน้อยๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดง ของกินข้างในกันเลย มาค่ะ
นี่
ครับลูก ใช่ๆไปกินฟู้ดคอร์ทกัน นี่ ถนัดแกง นี่จะเป็น มัสมั่น แล้วก็เป็นแกงเขียวหวาน นะคะ จ้ะ นี่ขนาดมาตอนแบบ 11 โมงนะ คนก็แบบเริ่มเยอะแล้วล่ะ สำหรับคนที่ชอบร้านอาหารใต้นะคะ นี่อาหารใต้ร้านคั่วเป็ดตรังแกงใต้รสเด็ด เห็นไหม กับข้าวเยอะมาก ก็ โรตีพระเอกลิเก ซึ่ง อุ๊ปส์คนเยอะคนเยอะคนเยอะ นี่จะเห็นน้องๆเด็กๆแต่งหน้าอยู่ด้านหลังเดี๋ยวน้องเขาจะมามีการแสดงด้วยนะ ส่วนตรงนี้เป็น เยลลี่ช็อกโกแลตแท้ค่ะ ไม่เล่นครับพี่กาย เดี๋ยวไปครับพี่กาย เอแคลร์นมสด มีกรอบค่ะ นี่ร้านนี้ สั่งน้ำตรงนี้ prop เป็นไมโลด้วยนะ กระปุกไมโลแบบนี้หายากมากเลยนะบอกเลย เอาอะไรลูกอมยิ้มเหรอ อืม ฟันยังหลออยู่เลยนะเราอะฮะ มานี่ก่อนเดี๋ยวเดินกินข้าวก่อน นี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่ข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อนี่มะม่วงล้วนอ๋อนี่เป็นแยกกันใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อ ไม่เอาลูกป้ากินนี้ไหมคะ ดูข้าวเหนียวโอเคไหม
อยากแล้วเหรอ
แม่ไปกินที่ฟู้ดคอร์ทข้างบนไง
อืม
ไม่เอาอมยิ้มพี่กายฟันผุแล้ว
ไม่ได้ฟันผุ
ฟันหลอด้วย
ไม่ใช่ฟันผุ
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน นี่
อยากกินทุเรียน
เดินไปก็น้ำลายไหลไปปากหม้อ โอ้อันนี้กุยช่ายค่ะ
หมานี่ก็มา
อืม ข้าวหมูทอด ป้านี่ลูกชิ้นแป้งทอดนี่ไง เอาเปล่า เอาเปล่า
ไม่อยาก
อยาก ว่ามามีอยากกินหล่นน่ะ
ไม่
กินน้ำพริกไข่ปูด้วยปะ
ไม่
เอาปะ
โอ้ยกระทะใหญ่ขึ้น
นี่หล่นนะ น้ำพริกไข่ปูขายยังไงอะคะ อ๋อแล้วหล่นนะคะ200เหมือนกัน
ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะพี่แวะก่อนนะจ้า
ป๊าป๊าอยู่ไหนป้ามาลองน้ำพริกไข่ปู
ค่ะรับอะไรดีคะแวะก่อนนะ
ป้าลองน้ำพริกไข่ปูโอเคไหม
ชิมดูได้เลยค่ะ ลองชิมดูก่อนค่ะ
หยิบได้เลยเหรอ
เอาช้อนตักใส่แป้งชิมค่ะ
ช้อน
อืม
หยิบ
หยิบได้เลยพี่หยิบได้เลย
อ่า กินอันไหนก็หยิบอันนั้น
แวะได้ชิมได้นะคะหล่นเนื้อปูม้าจ้ะลูกค้า
จะ ดูว่าเผ็ดมากไหม
รับอะไรดีจ้าแวะก่อนนะเลยนะ
เฮ้ย
ร้อนๆเลยพี่ หล่นปูน้ำพริกไข่ปูจ้าชิมได้ค่ะ
อืมกำลังเลย
เอาน้ำพริกไข่ปูหนึ่งค่ะ เสร็จละ มาค่ะต่อที่แกงเขียวหวานนะคะตะกี้เราจบไปที่ หลนปูม้ากับ น้ำพริกไข่ปูละนี่ก็จะเป็นแกงเขียวหวานเนาะเห็นคนมุงกันเยอะเลยอ๋อ เขามีแบบตักใส่ถ้วยทานได้เลยนะขอดูนิดนึง
ของด้านนี้นะ
อืม อืม
มีจะคุณพี่พุทโธ
ครับครับครับ ไม่กินปลาส้ม
อ้าว จิ้มมาแล้ว
ปลาส้มมันเปรี้ยวๆไม่ชอบ
เหมือนหนาม
อืม สับปะรดภูแลเชียงราย
วีจะเดินไปไหนเนี่ย
ขอชิมมะม่วงดองหน่อย มะม่วงแช่อิ่ม อร่อยไหม อืม
เนื้อแบบนี้แหละอร่อย
อืม
เร็ว ใส่นะคะ
กินมะม่วงดองมาความผู้ชายอิ่มมาก็อร่อยดีนะคะแต่ว่า มันแบบ ไม่เปรี้ยวเลย
103 ขวด 100เลยค่ะ แวะก่อนสั่งได้นะคะ
นี่ไง ผู้หญิงทำมาหากินยกครัว แล้วกินกะหรี่ปั๊บไหม
เราลองกินดูว่าอยาก
ป้าถือหน่อย ป้าถือหน่อย อ๋อมีไส้ทุเรียนด้วยหรอ
เอาไปเชื่อมนะครับเราไม่ได้เอาไปกวน
หนึ่งกล่องมี 5 ชิ้นค่ะ
เชื่อมจน เด้ง
กายเดี๋ยวเงินหมามีหายอย่าล้วง แล้วจะล้วงขึ้นมาทำไมล่ะลูกได้ที่เขาเต้นตามแยกไฟแดงใช่ไหมใช่ไหมกายจำได้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วย ขนมจีนดีกว่า หรือว่าจะข้าวยำดีนะ กายไม่เล่นลูกไม่เล่น กี้มันมีขนมจีนอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงไหนแล้วนะ หุยขนมครกเศรษฐีก็มีป้าเคยกินไหมอันเนี้ย
ไม่เคย
อร่อยมาก เอาไส้รวมกล่องหนึ่งได้ไหมคะนี่ขนมครกเศรษฐีหน้าล้นมาก เอากรอบๆอ่ะมีไหม พี่เอาวันนี้เนาะกล่องหนึ่ง กินไส้ข้าวโพดไหมคะลูกเอาไหมคะ อร่อยนะคะ อมยิ้มไม่ได้สิ โอเคมาต่อที่ เฮียหงีเยาวราชนะคะ กระเพาะปลา และข้างๆก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ มา
อันนี้คือชิ้นละเท่าไหร่
ซูชิค่ะ นี่ ไก่เกาหลีค่ะ โอ้ไก่เกาหลีก็สวยงามนะเนี่ย มี่ขอเดินไปดู ฝั่งนู้นนิดนึงสิ
แล้วเดี๋ยวพ่อก็เดินอยู่ตรงนี้
นี่ผู้หญิงทำไม มามีเห็นว่า
เออมีที่นี่มีรถด้วย
อ๋อหูตัวโตโตเนาะ
มีไงเมื่อยขา มีอย่างนั่งอ่ะ นั่งได้นะ
มีขอไปดู
มีอยากนั่ง
อยากนั่งเหรอกายตัวโตแล้วนะ ใครชอบงานแบบนี้นะคะ ก็ กดไลค์ติดตาม Subscribe ช่องได้นะคะ เราจะพามาเที่ยวงานแบบนี้กัน ตลอดตลอดเลยนะคะ งานยังคงมีอยู่ เดี๋ยวไปดูให้ว่ามีถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ จะได้ไม่พลาดกัน
ป๊า มีป๊า
ป้าเอาของไปเก็บที่รถค่ะลูก นี่
มีมานี่
ติ๋มปลาสลิดใช่เราซื้อที่ ทำงานตลอดเลย โอเค ใครชอบงานแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดช่องของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ